สวัสดีค่ะ วันนี้แอดมินนะคะ มีรถกระบะสวยๆ มาให้ชมอีกเช่นเคยในราคาคุณภาพกันนะคะ กับรถ Mazda บี ที ห้าสิบ Freestyle Cab ปี สองพันหก ค่ะ รถขับเคลื่อนด้วยระบบเกียร์ธรรมดา เกียร์ดีเปลี่ยนง่ายใช้งานคล่องเลยค่ะตัวนี้นะคะ เครื่องยนต์ดีเซล สองพันห้าร้อย ซีซี เทอร์โบค่ะ เครื่องยนต์สมบูรณ์ เครื่องแรง เครื่องแกร่งนะคะ อึดทนค่ะ อีกทั้งยังประหยัดน้ำมันอีกด้วยนะคะ น้ำไม่ดันควันไม่ไหลไม่มีปัญหาความร้อนค่ะ ใช้งานใกล้ไกลหรือบรรทุกหนักก็เอาอยู่ค่ะ รถขับไปแล้วกว่า สองแสนสองหมื่น กิโลเมตรนะคะ รถสีสวยมากค่ะ มีริ้วรอยแค่เพียงเล็กน้อยตามการใช้งาน หน้าหลังเดิมๆบางๆค่ะ สภาพสวยไม่เคยชนหนัก หรือว่าจมน้ำแน่นอนค่ะ ช่วงล่างนะคะดีค่ะ หนึบๆเลยค่ะ คัสซีสวยไม่มีผุค่ะ ล้อแม็กสุดเท่ยางแจ่มๆใช้งานได้อีกนานเลยค่ะ รถสภาพสวยพร้อมใช้นะคะ กระบะนะคะ ปูพื้นไลเนอร์เรียบร้อยค่ะ เสริมบาร์บันไดเหยียบด้านข้างสวยๆค่ะ รถ Mazda บี ที คันนี้นะคะ เป็นรถที่สามารถเปิดแคปได้ค่ะ เป็นรุ่นฟรีสไตล์แคปนะคะ สามารถเปิดแคปได้กว้างถึง เก้าสิบ องศาเลยค่ะ ภายในนะคะ สวยสะอาดมากค่ะ ดีไซน์สวยสีเบจและสีเทาดำให้ความรู้สึกสะอาดตาและดูกว้างขวางนะคะ ระบบไฟฟ้ารอบคันใช้งานได้สมบูรณ์ค่ะ เบาะคู่หน้าเป็นเบาะกำมะหยี่ผสมหนังค่ะ เบาะแคปเป็นเบาะหนังนั่งสบายมากนะคะ เบาะสีเบจปรับไฟฟ้าสวยๆค่ะ สะอาดทั้งหน้าหลังไม่มีขาดนะคะ พวงมาลัย power กระจกปรับไฟฟ้าค่ะ รถมีระบบเซ็นทรัลล็อก แอร์เย็นฉ่ำนะคะ วิทยุซีดีมาครบค่ะ รถใช้งานดีนะคะ เอกสารครบพร้อมโอนค่ะ มาส่งต่อกันในราคาเพียง หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ ใครสนใจอยากจะไปดูรถหรืออยากจะไปทดลองขับกันนะคะ สามารถไปดูรถได้ที่พฤกษาสาม บางบัวทอง นนทบุรีค่ะ แอดมินจะทิ้งเบอร์ติดต่อของเจ้าของรถนะคะ ไว้ด้านล่างคลิปเช่นเคยค่ะ ใครที่มีข้อคำถามอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมอะไรนะคะ สามารถโทรติดต่อพูดคุยได้โดยตรงเลยค่ะ สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณที่ติดตามและรับชมกันจนจบคลิปนะคะ โอกาสหน้าจะมีรถสวยๆในราคาคุณภาพคันไหนมาให้ได้รับชมกันอีก กดติดตามกันไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดโอกาสดีๆค่ะ สำหรับวันนี้ลากันไปก่อนนะคะ พบเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ